สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดตามช่วงจังหวะวันที่ของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดการแบ่งวันที่จันแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ รวมไปถึงนะคะ เรื่องของ ลิงก์แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่เป็นผลงานของอาจารย์แพททั้งหมดก็สามารถคลิกเข้าไปดูใน description ได้นะคะ ก็ มี ลิปสติกซาริก้าด้วยเป็นลิงก์สั่ง ลิปสติกนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะนะคะ ลิปสติกซาริก้าหรือลิปสติกสาริกาผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ ที่หัวลิปสติกมีอักขระมนตราของลิปสติกทุกๆแท่งนะคะ แท่งนี้เรียกว่าสาริกาสั่งรัก แท่งนี้สั่งเงิน และแท่งนี้ สั่งงานนั่นเองนะคะ ก่อนจะใช้เราต้องมีบทคาถาด้วยนะคะ ท่องคาถา ซึ่งคาถาดูได้จากไหน ดูได้จากใน Line Official ของสาริกาอาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถ คลิกไปที่ Line ของ ทิ้งไว้ให้ตรง description อีกเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ เราจะดูสถานะของคนมีคู่ก่อนเป็นสถานะแรก และตามมาด้วยคนคบคนคุยและสุดท้ายที่คนโสดนะคะ จะมาดูว่าพลังงานความรักของคุณ ทั้งหลายนะคะ ในช่วงเดือน กันยายนเป็นเช่นไร ชาวราศีสิงห์ โอเค พลังงานความรักโชว์ออกมา ใบแรกเป็นไพ่8ไม้เท้า ตามมาด้วยไพ่ Justice ค่ะ Hermit Emperor ไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะนะคะ 3 ใบเลย และปิดท้ายด้วยไพ่5ดาบค่ะ โอเค พลังงานโชว์ออกมาว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์นี่ คุณค่อนข้างที่จะเอาใจไปโฟกัสนะคะ ในแง่ของการงานมากเลยทีเดียว มันเหมือนกับว่ามันมี เรื่องราวแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ มีผู้ใหญ่ผลักดันส่งผลทำให้การงานของคุณมีความก้าวหน้า มีทิศทางที่ดีในอนาคตนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ทำนิติกรรมสัญญาเอกสารอะไรที่มันเป็นระยะยาวเกิดขึ้นนะคะคุณก็จะไปข้องเกี่ยววุ่นวายกับเรื่องพวกนี้แต่ในสถานการณ์ของความรู้สึกด้านความรักแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความรู้สึกหงุดหงิดอะไรบางอย่างกับคนรักนะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยเอาใจใส่คุณสักเท่าไหร่นะคะดูแล้วสถานการณ์มันโชว์ออกมาว่า จะค่อนข้าง ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบนะคะคุณก็น่าจะไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานที่มีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วมองไปถึงว่าในอนาคตแล้วเนี่ยนะคุณก็น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับเอาปัญหาแบกรับเอาหน้าที่หลายๆหน้าที่นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนผลักดันให้แล้วก็ ให้ไว้วางใจจนให้คุณจะต้องมารับภาระหน้าที่เนี่ยมากขึ้นมันก็เลยทำให้ความสุขในด้านของความรักเนี่ยลดน้อยลงไปนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูนิ่งเฉยต่อกันไปหน่อยไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบ สดชื่นกระปรี้กระเปร่าสักเท่าไหร่นะคะบางครั้งคุณก็อาจจะหงุดหงิดนะกับพฤติกรรมหรือการแสดงออกแบบในเชิงแบบนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยจะมี ความรู้สึก ประทับอกประทับใจกันสักเท่าไหร่มาดูพลังงานความรักของคู่คุณซิว่าเป็นเช่นไรนะคะชาวราศีสิงห์ เด็กถือดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะเห็นไหมมีอะไรก็ไม่คุยกันดีๆปะทะอารมณ์กันนะคะแล้วเขาค่อนข้างดื้อมากนะคะ ค่อนข้างดื้อรั้นในพีเรียดนี้นะคะ <coughs> แล้วก็ปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะคะจะคิดอะไรก็คิดอยู่ใน ความคิดของตัวเองอย่างเดียวนะคะบางทีก็ไม่ปรึกษาคนอื่นอะไรประมาณนั้นหน้าที่การงานเขาก็ยุ่งเหมือนกันคุณนะคะไม่ค่อยที่จะมีเรื่องว่างสักเท่าไหร่นะคะ ใจก็อยากจะมีเวลาให้กันใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันแหละแต่บางครั้งเนี่ยมันเวลาอาจจะไม่เอื้ออำนวยเพราะว่าเขาก็รับภาระหน้าที่หลายต่อหลายอย่างบางทีก็ไปทำหน้าที่ที่ ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเขาเองด้วยนะคะจากผู้ใหญ่มอบหมายให้มันก็เลยทำให้ ความใส่ใจในด้านของความรักลดน้อยลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็คู่ของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างตึงตัวนิดนึงนะในช่วงพีเรียดนี้ในเดือนกันยายนนะคะคุณอาจจะต้องดูแลเขาในแง่ของ การไถ่ถามว่า เรื่องการเงินติดขัดบ้างไหมอะไรบ้างไหมมันจะได้มีประเด็นในการพูดคุยกันมากขึ้นทีนี้เรามาดูซิว่าทิศทางความรักของคุณจะเป็นเช่นใด ในเดือนกันยายนนี้นะคะ Strength ขึ้นมา9ถ้วย Knight of Swords Queen of Wands Justice ก็ยังปกติดีอยู่นะพลังงานความรักก็ไม่ได้โชว์ออกมาในเชิง เลวร้ายสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะมีความสุขอยู่กับโลกส่วนตัวของใครของมันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็งานเยอะด้วยกันทั้งคู่ค่ะนะคะ แล้วก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆที่จะให้ต้องแก้ต้องฝ่าฟันนะคะความรู้สึกที่ดีที่มีให้กันก็ยังมีอยู่นะเพียงแค่ไม่ค่อยได้แสดงอาการหรือไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก อึดอัดไปบ้างแค่นั้นเองนะคะแต่ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะถ้าคุณไม่คิดมากในแง่ของพฤติกรรมการแสดงออกที่มันดูนิ่งๆไปนิดนึงนะคะเพราะเขาไปใส่ใจเรื่องงานมากจนเกินไปนะวิถีชีวิตความรักในช่วงเดือนกันยายนก็ไม่มีอะไรน่าจะกังวลให้มากมายนะคะมองดูแล้วก็น่าจะมีแค่หงุดหงิดเรื่องของสภาวะงานที่เข้ามาเยอะเท่านั้นเองนะคะงานบีบรัดตัวเอามาดูซิว่าไพ่ Uranus Planet จะมาให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เพราะนั้นในสถานะของคนที่มีคู่ก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นที่เห็นออกมาอย่างเด่นชัดยังเป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายนะคะก็ต่างฝ่ายต่างงานเยอะกันไปค่ะ มีความวุ่นวายมฤตยูนะคะอาจจะเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะทำงานเยอะๆเพื่อให้มันได้เงิน <coughs> ได้รายได้ที่ดีเข้ามานะคะ <coughs> ความรู้สึกในด้านของความรักก็ยังโอเคอยู่นะยังไม่ได้ ยังยึดติดยังยึดแน่นอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอยู่นะคะก็ถือว่าไพ่พลังงานออกมาในแนวทางที่ดีอาจจะมีเรื่องวุ่นวายหรือมีเรื่องที่ <coughs> จะต้อง พูดคุยกันในแง่ของการเงินมากหน่อยเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ดูแล้วในพีเรียดนี้ไม่มีอะไรที่จะน่าปวดหัวสักเท่าไหร่ยังเป็นความรักที่ไปแบบเรื่อยๆนะคะ ก็ขาดความหวานไปนิดนึงเติมความหวานให้กันมากๆหน่อยความรักก็จะมั่นคงขึ้นนะคะในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่สงบราบรื่นของ ชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับสถานะของคนคบคนคุยกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> เรามาดูที่สถานะของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ ในเดือนกันยายนนี้พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่เรียกได้ว่า อยู่ในมุมแห่งความนิ่งเงียบสงบ นะคะ อยู่ในมุมแห่งความนิ่งเงียบสงบนะคะ คุณอาจจะรู้สึกติดบ้าน อยากจะอยู่บ้าน อยากจะทำอะไรมีกิจกรรมทำในส่วนที่ตัวคุณเองรัก ตัวคุณเองชอบนะคะ ไม่ค่อยไปวุ่นวายกับใคร เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนคบคนคุย คุณก็จะไม่ค่อยมี กิจกรรมอะไรที่ต้องไปเข้าสังคมบ่อยนะคะ คุณจะ safety ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ หยุดอยู่กับที่นะคะ ความรู้สึกภายในใจของคุณนะคะ คุณก็ยังคงมีความรู้สึกที่มัน ปกปิดซ่อนเร้นจากคนภายนอกนะคะ ซ่อนเร้นความรู้สึกของตัวเองไว้นะคะ กับใครคนหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งใครคนนั้นของคุณก็อาจจะเป็นคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยด้วยนั่นแหละ แต่ในสถานการณ์มันโชว์มาว่า คุณนิ่งเงียบกับเขาอ่ะ คุณไม่ค่อยที่แสดงอาการอะไรกับเขาเลยนะคะ ความรู้สึกที่มีคุณก็เก็บซ่อนไว้ บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ใจคุณสักเท่าไหร่ว่าคุณคิดอะไรหรือทำอะไรอยู่ ใจคุณก็ไปโฟกัสเรื่องของการทำงาน อยากจะทำอะไรให้มันเป็นอะไรที่ เติบโตได้นะคะ เป็นอะไรที่สามารถคาดหวังได้ในอนาคตของคุณ นะคะ คุณเอาใจไปโฟกัสเรื่องของการงาน และคุณก็พยายามมองหาช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามา ตอนนี้จะเรียกได้ว่าคุณไปโฟกัสเรื่องของช่องทางการทำมาหากิน ที่จะสามารถทำอะไรได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ แต่เรื่องราวของความรักก็ระวังอารมณ์ที่มันเวียงเวียงอารมณ์ที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาจะเดาใจเดาอารมณ์คุณไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ <coughs> มาดูซิพลังงานความรักของคนที่คุณคุยอยู่เป็นเช่นไร ความรู้สึกเขาเป็นเช่นไร <coughs> Knight of Wands Five of Swords หนึ่งดาบ The Magician <coughs> ไพ่ The Moon ค่ะ อย่าปล่อยให้คนที่คุณคบหรือคุณคุยอยู่นะคะ อยู่นิ่งๆคนเดียวบ่อยๆนะ ถ้าเขาติดคุณในช่วงแรกๆก็ขอให้เขาติดคุณไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณนิ่งแล้วคุณพยายามที่จะมี safe zone ของตัวเอง แล้วคุณจะไม่เปิดโอกาสให้ใครของ คนใครคนที่คุณคุยอยู่เข้ามาใกล้คุณมากจนเกินไปเนี่ยนะ มันจะผลักดันทำให้เขาเนี่ยนะคะ ไปมองตัวเลือกอื่นๆ โดยเฉพาะตัวเลือกเก่าๆนั่นเองนะคะ ให้ระวังให้ดีค่ะนะคะ บางทีเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ให้เวลากับเขามากพอ หรือไม่ได้คุยไม่ได้ให้ความสนใจกับเขามากพอ ระวังเขาจะไปแอบคุยกับคนเก่าๆในอดีตเขา เพราะมันมีแนวโน้ม ที่จะทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่อะไรบางอย่างที่ เป็นเรื่องราวเก่าๆ return กลับมาให้ต้องแก้ไข นั่นเองนะคะ พลังงานมันโชว์ออกมาแบบนี้ ก็อย่าพยายามไว้วางใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าพยายามมีโลกส่วนตัวเยอะ พยายามเอาโลกของกันและกันเข้ามาอยู่รวมกัน เพื่อทำให้เขาของคุณไม่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง <coughs> ไม่รู้สึกเหงาเท่าไหร่ ถ้าเขารู้สึกเหงาเขาก็จะไป หาที่คลายเหงาเอาในด้านอื่น แล้วถ้าเกิดว่าใครคนเก่าโผล่เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเสียทีเดียวเนี่ย ระวังใจเขาจะเป๋ไป ให้กับคนอื่นได้ง่ายนะคะอ่ะเรามาดูซิ เนี่ยไพ่7เหรียญเข้ามานะคะ เรื่องราวความรักและแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร1ถ้วย10เหรียญเอาหน้าคุณยังดึงใจเขาได้อยู่นะ4ดาบ ให้มันดูแลค่ะ ดูแลใจดูแลกายซึ่งกันและกันนะคะไพ่ออกมาโชว์ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ยืนหนึ่งอยู่ในใจเขาอยู่นะ เพียงแค่คุณเอาอกเอาใจให้ถูกจุดเขาก็ไม่ไปไหนหรอก เขาก็จะอยู่กับคุณตลอดนั่นแหละนะคะ เพราะมันดูแล้วสถานการณ์มันก็โชว์มาถึงความรักที่หนักแน่น ความรักที่มั่นคงอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึก in love กับคุณอยู่เต็มหัวใจ บางครั้งถ้าเกิดว่าเขาหายไปหรือเขาแบบไม่ได้ติดต่อคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องกลับไปดูตัวเองว่าคุณให้ความสำคัญ คนนั้นของใครคนนั้นของคุณอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ถ้าไม่เต็มที่เขาก็อาจจะเงียบหายไป เพราะว่ารู้สึกน้อยอกน้อยใจคุณนะคะ นั่นแหละ เขามองดูแล้วว่าทิศทางของมันก็ค่อนข้างดี ด้วยความที่คุณชาวราศีสิงห์บางทีก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง แล้วก็เชื่อว่า ตัวเองเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรเลย โดยที่บางทีไม่ปรึกษาไม่ได้แบบว่า มีโมเมนต์แบบ น่ารักน่ารักกระจุงกระจิงปรึกษาแบบคู่รักสักเท่าไหร่คุณตัดสินใจเองทำอะไรเอง จนบางทีก็คือคู่รักก็เลยมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าคุณไม่ค่อย สนใจเขาไม่ค่อยปรึกษาเขาเลยอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมีอะไรหัดพูดคุยกันนะคะ อย่าขาดการติดต่อ อย่าขาดการสื่อสาร แล้วก็อย่ากันเขาออกจากโลกของคุณ พยายามดึงเขาเข้ามาในโลกของคุณ แล้วคุณก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานหรือคิดไอเดียอะไรต่างๆ เพื่อทำงานร่วมกัน มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนคบคนคุยนะคะ ก็คงต้องพยายามสื่อสารกันมากๆ อย่าพยายาม ปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวนะคะ เพราะงั้นคนที่คุณคบอยู่หรือคุยอยู่ระวังจะมีอะไรซ้อนแทรกเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดนะ โอเคค่ะเอามาดูซิไพ่ Uranus Planet จะมาให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ ไพ่ดาวพุธเห็นไหมการสื่อสารสำคัญค่ะ วอลคานุสนะคะโพไซดอนจริงๆคือไพ่โพไซดอน โครโนส ไพ่ราหู อย่างที่บอกแหละค่ะนะคะไพ่ก็ออกมาย้ำชัดเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ ก็มันจะนำพาซึ่งความสุขหรือมีกิจกรรม activity ร่วมกันอย่านิ่งเฉยหรืออย่าแบบปล่อยให้เขาคิดเองอะไรเองอยู่ฝ่ายเดียวถ้าเอาอกเอาใจเขาบ้างพยายามใส่ใจเรื่องการดูแลเขาบ้างใส่ใจเรื่องการเลือกซื้อข้าวของอะไรที่มันดูเป็นของสวยๆงามๆให้กันอาจจะเป็นลักษณะเดี๋ยวตอนนี้คือไม่ต้องออกไปช้อปปิ้งที่ห้างเพราะห้างอาจจะยังไม่เปิดก็ซื้อแบบออนไลน์ส่งไปให้ก็ได้หรืออะไรที่แบบว่าเขาดูแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการเอาอกเอาใจกันทางหนึ่งโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปหากันก็ได้นะคะให้สื่อสารกันเยอะๆค่ะการสื่อสารกันเยอะๆมันจะนำพาซึ่งความรักและความสุขที่ดีเข้ามามันทำให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณคุยด้วยไม่รู้สึก ขี้ใจน้อยหรือโดดเดี่ยวอ้างว้างมากจนเกินไปนั่นเองนะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์ในสถานะคนคบคนคุยค่ะจบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานะของคนโสดกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สถานะของคนโสดค่ะชาวราศีสิงห์มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้เป็นเช่นไร คนโสด 5ถ้วยขึ้นมา2ถ้วยตามมาด้วย2ดาบ และแฮงแมนสุดท้ายด้วย Hierophant นะคะ มันมีความรู้สึกที่คุณไม่ค่อย happy กับเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะรู้สึก in love กับใครแต่ไอ้คนที่ คุณไป in love เนี่ยเขาก็ยังรู้สึก ไม่มั่นใจยังรู้สึกลังเลยังรู้สึกแบบว่าไม่ได้ชอบคุณกลับอย่างที่คุณคาดหวังหรืออะไรประมาณนี้มันพลังงานมันโชว์ออกมาในแนวนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทำให้คุณรู้สึกแย่ไปบ้างถ้าคุณจะต้องไปแบบแสดงออกให้เขารู้มากจนเกินไปว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา นะคะ แล้วท้ายที่สุดเมื่อความรู้สึกถ้ามันจูนไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเลือกที่จะนิ่งเงียบหายไปนะคะแต่มันก็เจอแหละอารมณ์ที่แบบ รู้สึกนอยไปบ้างนะคะในช่วงพีเรียดนี้มาดูซิคุณไปชอบใครหรือเปล่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไม่และเขารู้สึกยังไงคิดยังไงกับคุณนะคะชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสด โอ้5เหรียญค่ะนะคะ5ถ้วย <laughs> Empress Tower และราชาถือไม้เท้าใครคนนั้นที่คุณไปพึงใจหรือที่คุณไปแอบชอบเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ มีปัญหาในด้านของการขาดความรักขาดความอบอุ่น บางครั้งก็เรียกร้องมากจนเกินไปบางทีก็ดูเฉยชาเย็นชาเหมือนกับว่าปฏิเสธหรือต่อต้านความรักซึ่งทำให้คุณชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดเนี่ยรู้สึกสับสนไปหมดกับการแสดงออกของเขาจะเอายังไงกันแน่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้นะคะดูเหมือนจะดีค่ะดูเหมือนจะดีนะคะแต่พอคบไปแล้วคุยไปแล้วดูเหมือนเป็นคนที่มีปมในใจค่อนข้างเยอะนะคะมันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกสับสนไม่มั่นใจลังเลค่ะไม่ลังเลลังเลค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ความรู้สึกเนี่ย มันเหมือนจะดีแต่มันก็หักเปาะกลางคันนะคะแล้วบางทีมันก็อาจจะนิ่งเงียบเกินไปหรืออาจจะพูดคุยกันแต่ในเรื่องของงานไม่กล้าที่จะสานต่อความรู้สึกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับการแสดงออกกับสิ่งที่อยู่ในใจมันคนละเรื่องกันนะคะทำให้คุณชาวราศีสิงห์นี่รู้สึกอ่านใจเขาไม่ออก อ่านคนคนนี้ไม่ค่อยออกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ มาดูซิแนวโน้มของความสัมพันธ์ในอนาคตมันจะเป็นเช่นไรนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ Hierophant Two of Swords ไพ่เหมือนกันเลยนะคะ1ถ้วย แล้วก็7ดาบนะ บางครั้งคนคนนี้นะบางทีรู้สึกชอบรู้สึกดีแต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากเกินไปเพราะว่ากลัวความเจ็บปวดกลัวว่าเขาจะต้องเจ็บอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็ถ้ารู้สึก in love หรือรู้สึกชอบเขาอาจจะต้อง take action หรือแสดง ความรู้สึก ออกไปให้มากหน่อยเพื่อให้เขาได้รับรู้เพื่อให้เขาได้ไว้ใจเขาจะได้คลายความวิตกกังวลตรงนี้ไปได้นะถ้าถามความสัมพันธ์นี้มันก็ยังยึดมั่นยังต้อง take time ต้องใช้เวลาต่อกันไปอีกเพราะเขามันยังมีความรู้สึกระแวงอยู่แต่ ในอนาคตเนี่ยมันก็สามารถที่จะเติบโตได้เป็นลักษณะของการเป็นคนรู้ใจซึ่งกันและกันเพียงแต่ว่า เขาเนี่ยเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคมามากมายก่อนหน้าที่เขาจะมาพบคุณมาเจอคุณเนี่ยนะถ้าเกิดคุณรู้สึกพึงพอใจคนคนนี้ที่เข้ามาใน period เนี่ยนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆเปิดใจเขาทำให้เขาไว้วางใจแล้วให้เขาแบบสนิทใจในการที่จะเล่าเรื่องอดีตของเขาให้ฟังอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันก็จะค่อยๆสนิทสนมมันก็จะเป็นลักษณะของการความผูกพันที่มันเริ่มขึ้นทีนิดหน่อยๆแล้วก็สานต่อไปเรื่อยๆดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งกับคนคนนี้คนที่เขามีปมปัญหามาในอดีตนะคะอาจจะเป็นปมการขาดแคลนความรักหรือการถูกทิ้งบ่อยๆก็เลยกลัวกับความรักกลัวว่าถ้าเกิดมีความรักเร็วเกินไปก็จะโดนทิ้งอีกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแสดงออกมาในอารมณ์ของการกลัวๆกล้าๆใจหนึ่งก็อยากมีรักแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวกลัวว่าจะผิดหวังอีกอะไรประมาณนี้ก็เลยแสดงออกแบบทำให้คุณรู้สึกสับสนไปหน่อยนะคะแต่ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของคนที่มีปมปัญหามาก่อนคุณก็จะให้อภัยเขาและคุณก็จะพยายามเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาไปก่อนโดยที่ไม่เร่งรัดสักเท่าไหร่และอนาคตข้างหน้ามันก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนานะคะเพราะว่าความรู้สึกในใจมันค่อนข้างที่จะเป็นความรู้สึกแบบผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คาดหวังถึงในเรื่องของความรักที่มัน สานต่อจนทำให้เกิดความสุขได้ในอนาคตถึงแม้ว่าบรรยากาศณปัจจุบันยังดูลังเลไปหน่อยนั่นเองนะคะมาดูซิ ไพ่ Uranus Planet จะมาให้คำแนะนำอะไรอีกไหมสำหรับคนโสดนะคะ ออคานุส เมริเดียน ลัคนา เอเรส ไพ่ The Moon ค่ะ ความรู้สึกสับสนเนี่ยนะมันขึ้นทั้งหมด3ใบเลยนะ นะคะก็คือไพ่2เม็ด2ดาบแล้วก็2ดาบในใบ แนวโน้มความสัมพันธ์และอันนี้มันก็เป็นลัคนาที่มันเป็นลักษณะกึ่งชายกึ่งหญิงนั่นเองก็คือความรู้สึกที่มันสับสนอยู่ณปัจจุบันนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ ใครคนหนึ่งมีความรู้สึกที่มั่นคงกว่าอีกฝ่ายหนึ่งให้คนที่มีความรู้สึกที่มั่นคงกว่าเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่ต้อง take action มากหน่อยเป็นคนที่อาจจะต้องแสดงตัวมากหน่อยนะคะ แล้วก็ติดต่อมากหน่อยคุณอาจจะเป็นฝ่ายพุ่งเข้าไปหาเขามากหน่อยเพราะเขาอาจจะเป็นคนปิดกั้นตัวเองไม่ค่อยที่จะเปิดรับอะไรง่ายๆเพราะเขายังไม่ไว้ใจอะไรนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึก in love และรู้สึกชอบเขาก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะตั้งอกตั้งใจในการที่จะแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ซึ่งทิศทางในอนาคตแนวโน้มมันก็พอที่จะคาดหวังไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องผ่านความรู้สึกที่มันสับสนความรู้สึกที่มันค่อนข้างกังวลนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะในปักนี้ถามว่ามีคนที่มีความรู้สึกดีเข้ามา คุณอาจจะมีความรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่เขาอาจจะมีปมมาก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็ไปดูว่าเดือนถัดไปนี้ทิศทางของความรักมันจะเป็นยังไงกันต่อ อย่าลืมติดตามกันต่อๆไปแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID ตรงทิ้งไว้ตรง description นะคะ หรือถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อลิปสติกสาลิกาหรือสาลิกานั่นเองก็สามารถคลิกเข้าไปดูใน LINE Official ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทย์ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ